สวัสดีครับ วันนี้บริหารกล้ามแขนของเรามีหนังดีๆมาแนะนำและมาสปอยให้ทุกท่านได้รับฟังนะครับ เริ่มเรื่องมาเราก็จะเจอกับไอ้พระเอกของเรานะครับกำลังคุยโทรศัพท์กับหัวหน้าของเขาอยู่ ดูเหมือนว่าพระเอกของเรากำลังโดนหัวหน้าบ่นชุดใหญ่เลยนะครับ เพราะว่างานของเขายังไม่เสร็จนั่นเอง พอไอ้พระเอกของเราคุยโทรศัพท์เสร็จนะครับ ก็เดินเข้ามาหาพ่อและก็เมียของตัวเองด้วยอารมณ์เซ็งนะครับ เพราะว่าโดนหัวหน้าบ่น เขาเลยจะไปสูบบุหรี่ข้างนอก แต่ภรรยากับพ่อของเขาได้ห้ามเอาไว้ก่อน เพราะว่ามันไม่ดีทำลายสุขภาพของเขานั่นเอง เมียนี่ก็บ่นบ่น พ่อก็เสริมขึ้นมาอีกทีว่ามันทำให้มีลูกยากนะครับ แต่ไอตัวของพระเอกนี่นะครับ ก็ยังอยากสูบเพราะว่าเขาเครียดมากเรื่องงานของเขา พอตกดึกมานะครับ ไอ้พระเอกของเรานี่ก็กะว่าจะจัดหนักให้เมียสักหน่อยนะครับ แต่ว่านกเขา เขาไม่ขันเองครับ ก็เลยพากันแยกย้ายนอนครับ เช้าวันใหม่นะครับ ไอ้พระเอกยืนสูบบุหรี่อยู่ พ่อมันก็เลยทำการจัดแฟนมันให้มันซะเลยครับ หนังก็ได้กินเวลาไปนะครับ หลายนาทีเหมือนกันครับ พอตกดึกมานะครับ ไอ้พระเอกของเรา นางเอกแล้วก็พ่อของไอ้พระเอกเนี่ยก็ได้นั่งกินชากัน ไอ้พระเอกก็ถามเมียของมันว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เห็นท่าทางดูแปลกๆไป ไอ้นางเอกของเราก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะ ไอ้พระเอกของเราก็บอกช่างมันเถอะ ก็ดีแล้ว ไอ้พระเอกของเราก็จะไปดูดบุหรี่ แล้วก็ปล่อยพ่อของมันไว้กับเมียมัน ก็นั่นแหละครับ หนังก็ได้กินเวลาไปอีก เดี๋ยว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 ขึ้นไปนอนอะไรบนนั้นล่ะ ลงมา พอตกดึกมานะครับ ไอ้พระเอกของเราก็จะไปดูดบุหรี่อีกละ ดูดแม่งทั้งเรื่อง ของดีๆมีให้ดูดไม่ดูด หลังจากนั้นนะครับ ไอ้พระเอกของเราก็ได้เดินออกไป โดยไม่สนใจอะไรเลย โดยที่ไอ้เมียของมันเนี่ยก็ได้แต่มองตามนะครับ แล้วก็ได้แต่คิดในใจ เฮ้ย ทำไมไม่ดูดอย่างอื่นบ้างนะ แล้วก็ก้มหน้าต่อไป แต่พอมีเสียงประตูเปิดเท่านั้นแหละครับ ไอ้เมียมันเนี่ยก็คิดว่าผัวมันสูบบุหรี่เสร็จแล้ว แต่ที่ไหนได้ไม่ใช่นะครับ หนังก็ได้กินเวลาไปอีกนะครับ พอเช้ามานะครับ ไอ้เมียของมันเนี่ยก็เสิร์ฟชาให้กับไอ้พระเอกที่กำลังปั่นงานอยู่ ปั่นได้สักพักก็เหมือนเดิมนะครับ ออกไปดูดบุหรี่อีกละไอ้พระเอกของเราดูดแม่งอยู่นั่นแหละ แล้วก็ได้ตัดภาพมาที่นางเอกของเรานะครับกำลังยืนล้างถ้วยอยู่นะครับ ก็ไอ้พ่อของสามีมันเนี่ยก็เดินเข้ามา ก็นั่นแหละครับหนังก็ได้กินเวลาไปอีกนานนานนะครับ จัดชุดใหญ่ พอวันต่อมานะครับไอ้พระเอกของเรานี่ก็สูบอยู่นั่นแหละบุหรี่สูบทุกวัน มันก็วนไปอยู่อย่างนั้นแหละครับ ไอ้นางเอกของเราเนี่ยก็เหมือนเดิมครับกับพ่อของสามี ก็จัดชุดใหญ่กันเหมือนเดิมนะครับ พอวันต่อมานะครับไอ้นางเอกของเราเนี่ยก็กำลังคำนวณเงินรายรับรายจ่ายอยู่ ไอ้พ่อของสามีก็เข้ามาเหมือนเดิมครับ ก็ใส่กันตรงนั้นเลย ตัดภาพมาที่ไอ้พระเอกของเรานะครับ ก็ซึ่งสูบบุหรี่อยู่นั่นแหละ สูบเข้าไป ไม่รู้ว่าเมียตัวเองไปอยู่ไหนทำอะไรแล้ว แล้วสักพักหนึ่งนะครับ ไอ้พระเอกของเราก็ไปถามหาแม็กกับนางเอกของเรา ไอ้พ่อสามีก็วิ่งหนีไปละ เหลือแต่นางเอกที่อยู่รับหน้านะครับ พอไอ้พระเอกของเราออกไปนะครับ ไอ้นางเอกก็เดินขึ้นบันไดไป ไอ้พ่อของพระเอกเนี่ยก็ตามขึ้นไป แล้วหนังก็ได้กินเวลาไปอีกสักพักใหญ่ ๆ เลยนะครับผม พอตกดึกมานะครับ ไอ้นางเอกของเราก็ได้นวดให้กับไอ้พระเอก แล้วก็ถามว่าไม่สูบบุหรี่หรอ ไอ้พระเอกก็บอกว่าไม่มีไฟแช็กนะ ไอ้นางเอกของเราก็ดันมีไฟแช็กซะงั้น ก็หยิบไฟแช็กออกจากใต้หมอน แล้วก็ให้ไอ้พระเอกออกไปสูบบุหรี่ พอไอ้พระเอกของเรานะครับ ออกไปเท่านั้นแหละครับ นางเอกของเราก็มีอาการเงียนนะครับ ก็เลยคิดถึงพ่อของผัว ก็เลยออกไปหาพ่อผัวนะครับ พ่อผัวนี่กำลังนอนอยู่เลย ก็เท่านั้นแหละครับ หนังก็ได้กินเวลาไปนะครับ นานอยู่เหมือนกันเพราะว่ารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ พอหลายวันผ่านไปนะครับ ไอ้นางเอกของเราเนี่ยก็ท้องเฉยเลย ทั้งที่ไม่ได้มีอะไรกันกับไอ้พระเอกเลย ก็นั่นแหละครับ ก็ท้องกับพ่อของไอ้พระเอกนั่นเองนะครับ ของเรานะครับก็ได้ตัดจบไปอย่าง happy ending นะครับ ไอ้พระเอกก็ได้ลูก ลูกที่เกิดจากพ่อมันนั่นเองนะครับ ไอ้พ่อของมันนะครับ ก็นั่งมองผลงานมันอย่างภาคภูมิใจนะครับ